ตะกร้าสานบ้านนาสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาติดขนนะคะ มุ้งมิ้งนะคะ ตกแต่งกระเป๋า กระเป๋าทรงครึ่งวงกลมของเราแบบนี้นะคะ นี่กระเป๋าทรงนี้นะคะเราก็จะมาติดขนมิ้งแบบนี้นะคะ ขนมิ้งของเราเส้นหนึ่งยาว2 หลานะคะ ถ้าไซส์นี้นะคะก็จะได้2 ใบนะคะ แล้วก็จะเหลืออีกนิดนึงนะคะ เรามาติดกันเลย เราก็จะใช้ปืนกาวนะคะ แบบนี้นะคะในการติด แล้วก็จะยิงกาวลงไป ในตัว ตะกร้าของเราก่อน จากนั้นเราก็ขนมิ้งนะคะ ติดทับลงไปแบบนี้ แล้วเราก็จะบีบนะคะขนมิ้ง เข้ากับกาว จากนั้นเราก็จะไล่ติดนะคะ แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลย เส้นหนึ่งนะคะ ยาว2 หลานะคะ ตัวนี้จะเป็นขนมิ้งนะคะนี่ เส้นหนึ่งยาว2 หลา มีหลายสีนะคะ ใครสนใจอยากสั่งซื้อติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0930532316 ได้เลยนะคะ มีหลายสีให้เลือกเลย หรือว่าใครสนใจอยากทักแชทเข้ามาก็ได้นะคะ จะได้ดูสีเนาะ ดูตัวอย่างสีว่ามีสีอะไรบ้างเงี้ยค่ะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0930532316 ได้เลยนะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลย ก็จะใส่กาวเยอะหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาแบบว่าติดทนทานอยู่แน่น อุปกรณ์หูกระเป๋านะคะ มีอย่างอื่นก็มีนะคะ ตุ๊กตาติดกระเป๋าอย่างเงี้ยก็มี เดี๋ยวเราจะมาติดให้ดูในอีกคลิปต่อไป ติดทรงนี้แหละเนาะ เรามาติดให้ดู อันนี้คือ1เส้นคือเราติดไปแล้ว1ใบนะคะ ติดไปแล้วใบหนึ่งนะคะ ก็จะเหลือ อยู่อีกนิดนึงนะคะ ถ้าเราติดใบนี้เสร็จก็จะเหลืออีกนิดนึง หลาหนึ่งจะได้2ใบนะคะ
คือจังบ่ได้ปวดยามจามเทื่อหนึ่ง จอดเปียกตั้ง
ติดอันนี้ครบจบนะคะ ถึงรอยต่อแล้วขอกรรไกรหน่อย ก็จะเหลืออีกหน่อยนึงนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยจ้า ขนมิ้งของเรานะคะ ติดตกแต่งกระเป๋าสวยงามมากๆเลย นี่ หนึ่งหลานะคะ ได้สองใบนะคะ เราติดไปแล้วใบหนึ่งนี่ไหม เราติดไปแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ หนึ่งหลานะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเหลืออีก ก็จะติดแก้วน้ำหรือว่าอะไรได้อีกนะคะ ไปตกแต่งตัวอื่นๆก็ยังได้เลยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ สำหรับปืนกาวนะคะ เรายังไม่ได้มีจำหน่ายนะคะ ใครสนใจก็หาซื้อตามร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลยนะคะ เขาน่าจะมีอยู่ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าใหญ่ๆนะคะ เขาก็น่าจะมี ลองไปสอบถามดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า